ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระร่วงยุทธหัตถีของวัดป่าเลไลกันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระร่วงรุ่นนี้ จัดสร้างในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหนึ่งสาม ครับ ซึ่งตรงกับ วันกองทัพไทยครับ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับทำอะไรก็จะสำเร็จ ไปทุกอย่างครับ พระร่วง ยุทธหัตถีรุ่นนี้ ที่จัดสร้างในปีพศสองห้าหนึ่งสามเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยปีพศสองห้าหกห้าเนี่ย อายุพระร่วง ยุทธหัตถีรุ่นนี้ก็จะตกอยู่ที่ ห้าสิบสองปี ครับ ถือว่า พระร่วงรุ่นนี้ค่อนข้างจะ มีความเก่าและได้อายุดีครับ ครับนิยมครับ พระร่วงรุ่นนี้ หลวงพ่อถินเนี่ยท่าน ได้ทำการมหาพุทธาภิเษกเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหนึ่งสาม เนี่ย ก็จะมีพระเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ยเข้าร่วมปลูกเสกมากมายครับ อย่างเช่นพระสมเด็จ วรรณรัตน์ วัดเชตุพน และก็หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม และก็หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงบัวครับ แล้วก็หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับและก็ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ และก็หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีครับกรุงเทพครับ พระเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ย ที่มีชื่อเสียงเนี่ย ได้ร่วมกันปลุกเสก พระร่วงยุทธหัตถีรุ่นนี้กันเต็มไปหมดครับ ครับนิยมครับ ด้านหน้าพระร่วงยุทธหัตถีครับ พระร่วงรุ่นนี้ก็จะเน้นหนักไปทาง แคล้วคลาดและก็มีเมตตาและก็ คงกระพันดีครับ เป็นพระดังของจังหวัด สุพรรณบุรีครับ ที่สร้างมาใช้ทดแทนพระร่วง หลังลางปืนยุคเก่าๆครับ ครับนิยมครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับ ครับด้านหน้า ของพระร่วงยุทธหัตถีครับ ด้านหลังของพระร่วงยุทธยุทธหัตถีครับ ด้านหลังเนี่ย ก็จะ มี พระนเรพระนเรศวรเนี่ยกำลังจะทำยุทธหัตถีอยู่บนหลังช้างอยู่ครับ ครับ ออกแบบได้สวยงามดีครับสำหรับพระร่วง ยุทธหัตถีรุ่นนี้ครับ ครับนิยมครับ วันข้างหน้าเนี่ยพระร่วงรุ่นนี้ก็จะมีอนาคตไกลครับ และก็จะมีราคาสูงไปด้วยครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ